สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
กลับมาพบกับพวกเราทีม หกสิบ อรหันต์ศิษย์โหรฟันธงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการถอดรหัสประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เราจะมาพูดกันอีก สาม ราศีก็คือ ราศีเมษ ราศีพฤษภ และราศีตุล
ค่ะ
อาจารย์โอปอศิษย์โหรฟันธงค่ะ
อาจารย์มนเทวาสิทธิฟันธงค่ะ
อาจารย์เอกศิษย์โหรฟันธงครับ
อาจารย์โอปอจะเริ่มที่ราศีตุลกันก่อนเลยนะคะ
ดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ดังนั้นผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายน หรือผู้ที่ผูกดวงแล้วได้ลัคนาราศีตุลนะคะ อาจารย์จะเริ่มในเรื่องของการเงินนะคะ เรือนการเงินก็คือโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเรือนกระดุมพระ ดาวเจ้าเรือนก็คือดาวอังคาร อยู่ที่ราศีพิจิก กำลังจะโคจรยกย้ายเข้าที่ราศีมีนนะคะ อยู่ในเรือนอริกระดวงชะตา โหราศาสตร์เรียกว่ากระดุมพระอริกระดวงชะตา ดังนั้นจะมีเหตุแห่งการค่าใช้จ่าย คนที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลคุณต้องควรพึงระวังกับค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะ แต่ในมุมบวก ห้ามท้อกับโชคชะตา
ใช
ดัง่นั้นจะเป็นจังหวะที่ว่าคุณสามารถที่จะท้าทายกับดวงนะคะ ในการที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นถ้าคุณดาวอังคารคือตัวแทนของความกล้าถ้าคุณกล้าลงมือทำแล้วจะไม่ผิดหวัง
อือฮึ ค่ะ
เงินก็จะกลับมาได้ค่ะ
อลินี่อลินี่จะแปลว่าแบบสร้างอะไรใหม่ๆได้ไหมคะ
ขอให้คุณโชคดีค่ะ ได้ค่ะบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆนะ
บุกเบิก
ค่ะ
คะ ดังนั้นไม่ใช่ว่าเอ้ยมันพอเข้าเรือนอริแล้วมันจะมีเหตุค่าใช้จ่ายอย่างเดียวมุมบวกเขาก็มีค่ะ
ใช่ค่ะ
มันอยู่ที่ว่าคุณสู้หรือเปล่าถูกค่ะ
ทำให้ต้องต่อสู้ฝ่าฟันใช่ไหมคะ
กล้าขยันขันแข็งเท่านั้น
ค่ะ
คุณถึงจะได้เงินมานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อที่ราศี
ต่อที่ราศีอาจารย์เอกดีกว่านะคะ
พฤษภเลยค่ะ
ครับผม มาที่ราศีที่สองนะครับ ราศีพฤษภนะครับ หรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายนนะครับ
ค่ะ
สำหรับของราศีพฤษภเนี่ยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับ
ค่ะ
ของคนลัคนาราศีพฤษภก็ระหว่างกลางเดือนมิถุนายนถึงกลางเดือนกรกฎาคมนะครับ
อืม
ดาวการงานของคนเกิดราศีพฤษภเนี่ยยังโคจร ร่วมกับดาวพุธพักองศาอยู่ตั้งแต่หลังจากวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน นั่นแปลว่าพุธเนี่ยมาจากเรือนปุตตะ นั่นแปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนราศีพฤษภมีโอกาสจะได้ทำโปรเจกต์เรียนรู้หรืออะไรใหม่ๆ ที่ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ลงตัวหรือจะต้องเข้าไปเรียนรู้ในจุดที่มันมีความรู้สึก ยังไม่คุ้นชินนะครับต้องปรับตัวต้องกับอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้แต่ว่า มันต้องอาศัย ระยะเวลาในการปรับตัวให้คุ้นชินไปหน่อยๆนะครับหลังจากวันที่สิบห้ามิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยดาวอาทิตย์จะโคจรไปสัมพันธ์อยู่ร่วมกับดาวราหูคือดาวการงาน นั่นคือคุณมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโปรเจกต์หรืองานอะไรใหม่ที่จะวิ่งเข้ามาในช่วงเวลานี้
น่าสนใจ
หาจุดเด่นหาจุด
อืม
หาจุดต่างหาจุดเปลี่ยนหาจุดอะไรใหม่ในเรื่องของงานนะครับเพราะดาวอาทิตย์ไปส่งแสงเกี่ยวกับดาวการงานในเรือนการเงินนั่นแบบว่ามีโอกาสในเรื่องของการโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับการเงินเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับแล้วหลังจากวันที่
อืม อืม
ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมดาวพุธ จะไปโคจรทับเข้าเรือนตนุนะครับ
อืมทับลัคนาใช่ไหมคะ
นั่นคือการเงินทับลัคนานั่นแปลว่าโปรเจกต์ที่คุณเฝ้าทำมาที่คุณคิดมาในช่วงก่อนหน้านี้หรือเจรจาอะไรที่มันยังรอผลอยู่เนี่ยมันจะกลับมาเป็นรูปแบบทำให้คุณสบายใจทำให้คุณมีความสุขใจทำให้คุณมีความสำเร็จในเรื่องการเจรจาในการติดต่อนะครับในช่วงเวลานี้ไปจนถึงวันที่สี่
กุมลัคนา
กรกฎาคมหลังจากนั้นดาวพุธจะโคจรเดินหน้าเป็นปกติกลับมาทับดาวการงานในเรือนการเงินนั่นแปลว่าในช่วงเวลานี้เองเนี่ยงานเงินมันจะเป็นลักษณะของการหมุนฮะ
ค่ะ
หมุนเข้าหมุนออกในช่วงเวลานี้นะครับแล้วถ้าคุณมีอะไรที่
คุณค่ะ ค่ะ
ความแตกต่างอะไรไปจากของคนอื่นเนี่ยคุณต้องเอามา ชิงไหวชิงพริบหรือเอามาใช้ในช่วงเวลานี้ครับจะก่อให้เกิดรายได้และการ กลับที่ดีของคนเกิดราศี
อืม
พฤษภ
พฤษภ
นะครับ ในช่วงเดือนนี้
แล้วมาต่อกันที่ราศีเมษเลยดีไหมคะเพราะราศีพฤษภเนี่ยเป็นดาวการเงินของคนราศีเมษ
ครับ
อ๋อใช่ค่ะ
นะคะ แต่เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าราศีเมษเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ราศีเมษเนี่ยนะคะเป็นราศีของแม่ธาตุไฟ แล้วคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภานะคะ หรือผูกดวงวางลัคนาแล้วได้ลัคนาราศีเมษค่ะ ราศีเมษมีดาวอังคารเป็นดาวประจำราศีเกิดนะคะกล้าแข็งขยันให้ทายอังคารนะคะ เพราะฉะนั้นคนราศีเมษเป็นคนขยันขันแข็งมาก ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวมฤตยูทับลัคนานะคะ จึงทำให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน หน้าที่การงานจารปอใช่ค่ะ
อ๋อเด่นที่สุดแล้วค่ะของคนเมษ
ดาวเสาร์นะคะ โคจรเป็นเกษตราธิบดีที่ในเรือนการงาน
อืม
เกษตราธิบดีแปลว่าความมั่นคงในหน้าที่การงาน หรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในหน้าที่การงาน โดยเพราะว่าดาวพฤหัสโคจรร่วมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์โคจรกันร่วมกันอยู่ในเรือนการงานนะคะ จึงมีความเจริญเติบโตความมั่นคง
มันถึงมันถึงจังหวะที่ต้องเปลี่ยนอะ เปลี่ยนแล้วคุณจะดีและมั่นคง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนและดีและมั่นคงเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยดาวพฤหัสคือความเจริญเติบโตความมั่นคงแต่ช่วงนี้อาจจะพักองศาทั้งสองดาวเลยทั้งดาวพฤหัสทั้งดาวเสาร์พักองศาจะอาจจะมีอึดอัดคับอกคับใจบ้าง
ถูกต้องค่ะ
แต่ตัดสินใจไปเลยค่ะ ในเมื่อถึงเวลาเปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยนเลยค่ะ หรือจะทำธุรกิจส่วนตัวก็ทำเลยนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันได้จังหวะโอกาสในการเริ่มต้นในการทำงานโดยเฉพาะดาวมฤตยูเนี่ยปีหกห้าจะย้ายออกแล้วนะคะจารป
ใช่ ใช่ค่ะ
ดาวมฤตยูเนี่ยเป็นอะไรที่ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไปในวันข้างหน้า
ถูกต้องค่ะ
เหมือนนวัตกรรมใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่เราเรียนรู้หรือเราอยากรู้สิ่งนี้จะทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะแล้วก็การเงินก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีเพราะว่าดาวอาทิตย์โคจรเข้าราศีพฤษภเกี่ยวกับเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นงานมาเงินมาสำเร็จแน่นอนค่ะ
อืม ดังนั้นคนเมษนี้ต้องไม่ลังเล
ไม่ลังเลค่ะ
ใช่ เพราะว่าตัวเองต้องเป็นนักรบ เป็นนักกล้า
ใช่ค่ะ
กล้าคิด กล้าทำ กล้าพูด กล้าลุย แต่ว่าด้วยความที่อิทธิพลเมื่อกี้ที่อาจารย์มนเทวาให้ผลก็คือดาวพฤหัสพักดาวเสาร์พักนะคะ
พักองศาค่ะ
อาจจะมีเหนื่อยๆบ้าง แต่อย่าลังเลค่ะ
ใช่ค่ะ
ในเมื่อวันเนี้ยเราให้แนวทางแล้วว่าเดือนมิถุนาเราเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
คือในช่วงแรกๆเนี่ยการเปลี่ยนแปลงบางทีมันก็ยังคงต้อง มีการเรียนรู้นะครับ มีการอะไร
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่จะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นั่นคือยังยังพักยังโคจรเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดินหน้าพอดาวเสาร์ดาวพฤหัสเดินหน้าปุ๊บทุกอย่างก็สำเร็จหมดใช่ไหมคะอาจารย์เอกค่ะดังนั้นเพราะฉะนั้นการตัดสินใจตัดสินใจได้เลยนะคะอาจารย์
ใช่ครับ
ได้เลยค่ะใช่
โอปอเพราะฉะนั้นทั้งสามราศีเนี้ยเราก็พูดกันครบหมดแล้วนะคะถ้าใครอยากที่จะเอ่อรู้ดวงชะตาราศีของตัวเองก็ผูกดวงโดยตรงได้นะคะเพราะว่าราศีเกิดเนี่ยกับลัคนาอาจจะเปลี่ยนเพราะว่าเวลาเกิดเพราะฉะนั้นดังนั้นน่ะถ้าจะผูกดวงกับลัคนาเอ่อเข้ามาที่
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ที่อ่า
ไลน์ แอดดูดวงหนึ่งสองนะครับ
ใช่
ค่ะ
หรือที่หน้าเพจหก
ติดต่อมาได้
ติดต่อมาได้ครับ
สิบอรหันต์ สิบหนฟันธงก็ได้ค่ะ
search ใน ไลน์ก็ได้นะครับ พิมพ์ at d o o d u a n g สิบสอง นะครับหรือว่าจะสแกนเป็น
ค่ะ
คิว อาร์ code ที่ขึ้นอยู่ตรงเพจของเราก็ได้ครับ
สำหรับวันนี้เราสามราศีลาก่อนเพียงเท่านี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถอดรหัส สิบสอง ราศี เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวม ถ้าจะให้มีความแม่นยำ ต้องมีวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดที่ชัดเจน จึงควรหาโอกาสมาตรวจดวงชะตา กับทีม หกสิบ อรหันต์ ศิษย์โหรฟันธง ที่ ไลน์ แอดดูดวง สิบสอง นะคะ